สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพาทำอะไรนี่ เครื่องตุ๋นยาจีนนะจ๊ะเราจะมาทำ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ กระดูกอ่อนนะคะ กระดูกอ่อนนี่ แต่ว่าเราจะใช้ เครื่องตุ๋นยาจีนเนาะตุ๋นเราจะไม่ใช้ข่าตะไคร้เนาะตัวนี้ชอบกินแบบนี้เนาะ แล้วก็จะตุ๋นเข้าไปนะคะเนี่ยน้ำร้อนแล้วก็ใส่นี่เราชอบกินนะเราชอบกินจากเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราใส่รสดีแล้วก็ อะไรอะซอสฝาเขียวเนาะแล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลใส่ผงนัวไปอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองจ้ะแล้วก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆเนาะ ใครชอบกินแบบไหนบ้าง เนี่ยโอ้โหดูซิดู มันน่ากินมากเลยอะเป็นกับแกล้มก็ได้นะ นี่ปล่อยให้เขาเดือดไปสักพักนะคะ ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆ ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆก่อน หน้าตาใกล้ได้แล้ว จ้ะ ตุ๋นเขาต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงเลยจ้ะเราใส่ พริกนะคะพริกสดเนี่ยค่ะตำแต่ว่าถ้าใครไม่ อยากกินแบบเป็นต้มแซ่บแบบนี้ก็ใส่พริกป่นได้นะถ้าไม่ใส่พริกสดนะ นี่ต้นหอมผักชีโรยลงไปนี่ความแซ่บความนัวของเราได้แล้ว นี่และอีกอย่างหนึ่งเรากินชอบกินไม่เหมือนใครเราจะใส่หม้อต้มมาม่านะหม้อต้มมินิของเรานี่แหละนี่อุ่นร้อนๆเสร็จแล้วเราก็จะโยนมาม่าลงไป นี่ต้มมาม่ากินไปด้วยแล้วก็กินเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนไปได้ด้วยเลยนะจ๊ะนี่ใครชอบกินก็ลองทำกันดูได้นะนี่มีหม้อ ตุ๋นเล็กๆอย่างนี้พอตุ๋นใส่หม้อใหญ่ก่อนนะไม่ใช่มาตุ๋นใส่หม้อเล็กเดี๋ยวไฟไหม้โอเคจ้าไปกินกันเลย